สวัสดีค่ะ วันนี้รายการตะลอนยัดห่าของเรานะคะ พามาที่ตลาดนัดวันศุกร์อำเภอขามทะเลสอค่ะหน้าโรงพยาบาล ไปดูกันมีอะไรน่ายัดห่าดึง ส่วนมากอาหารกันนี้ก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปค่ะ เป็นกับข้าวกับน้ำอะไรพวกนี้แหละ หมูสดผักสดเด้อ เหมือนตลาดทั่วๆไป เดี๋ยวไปหาอะไรเด่นๆก่อน อันนี้ฟักบัวใช่ไหมพี่ แล้วอันไหนนั่งเล็ด เรื่องหมูทอดหนังไก่ทอดเจ๊กันแนะนำร้านนี้เด้อ นี่ใครมาเดินนี่ให้ชิมเลยจ้า อร่อยมาก มีหลายรสชาติ
ไม้สิบบาท
อร่อยจริงอร่อยอร่อยจริง ดูเจ๊กันไหมนี่
รู้จักเนี่ย
รู้จักยังอ่ะ
เมื่อวานเนี่ยแกก็ไปรีวิวร้านลวกลวกหมูทะ
นี่ นี่ร้านกับข้าวเขา
เออฉันนี่แฟนเพจแกโดยตรงเลย
ค่ะ
เจกันงามไส้
นี่โอ้ยธุระ ช่วงนี้หมากแพงไหม หมากถูกเนี่ย โอ้ยฉันนี่ยังเบื่อเลยเด้อแม่ฉันเคี่ยวแต่หมากเคี่ยวแล้วก็คายทิ้งไม่เสียดายตังค์เลย อุ้ยลูกชิ้นน้ำจิ้มโคราชน่ากินมากร้านนี้ นี่ตัวตัวต่ออ่อนเด้อหากินยากมากเข้าไปทำอะไรกินนี่เหรอ
ก็ไปแกงเลี้ยงก็ได้
แกงเลียงก็ได้ แกงเลียงนะคะแกงตองแกงสเตทฟัส คนละอย่าง
ใช่แล้ว
ขายอะไรนี่
ขายหมูจ้า
หมูสดไหม
จ้า
เพราะว่าไม่ได้ให้ใครเซ็นเลย
เป็นจ้า
ธุระ
ธุระไหนจ้าวันนี้
คือก๋วยจับยายลิ่มนะคะยายลิ่มเป็นคนแก่แล้วหูก็ไม่ค่อยดีก็ขายอยู่บ้านแต่
ใช่หูหนวกนะคะอยู่บ้าน
แต่ว่าลูกหลานเอามาขายอยู่ตลาดให้ขายอยู่ร้านวันเดียวก็เมิดจะเอาเงินเอาทองไปไว้ไหนเมิด
จ้า จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แกงอันนี้น่ากินแม่เขาเรียกแกงอะไรคะนี่
ปลาดุกทรงเครื่องค่ะปลาร้านี่แหละค่ะ
ปลาดุกอ๋อปลาร้าทรงเครื่องโอ้ยน่ากินเลยสีสัน ให้ ไม่ฮะไม่เอาค่ะไม่เอาขนมอะไร ทาโกยากิเต้นด้วย อืม อุ้ยกุ้งอบวุ้นเส้นก็มีนะจ๊ะ ธุระ นี่เป็นคุณยายค่ะคุณยายจับก็ชอบขายผักพื้นบ้าน นะคะตกตามพื้นบ้านแกก็เอามาเที่ยวขายไม่ใช่ จ้ะผักพื้นบ้านจะขายกับบอนต้มพวกนี้ผักเสียนดองนะคะไข่น้ำ ผักแวน อันนี้อะไรนี่ ไม่น่าถามมึงไง หัวขาวกุเลยน่ะ นี่กระบุกเด้อกระบุกมันเป็นต้นอย่างนี้ใครถามเจ๊กันมาที่แกงก็อึ่งปลาร้าอึ่งวันนั้นน่ะ ที่ร้านนี้มีทุกตำเลยค่ะ มีทุกตำเลยนะคะพร้อมเนื้อย่างผู้โคขุน โคไม่ขุนก็โซหมดเลยวะเนาะ นี่ นี่ขนมโคราชบ้านเองค่ะอันนี้ฟักบัวค่ะอันนู้นขนมหน่วยบ้านเองเรียกขนมหน่วยไข่หงไข่หงก็เรียกกันไปค่ะ น่ากิน โซนด้านหลังค่ะเดินเข้ามาก็จะเป็นอ่าสินค้าเบตเตอร์เลส gift ชง gift shop อะไรอยู่จะอยู่ด้านหลังเด้อ แตงโมหวานทุกลูกไหมคะ ไม่เก็บไว้ ไม่เก็บไว้กินเองอะหวานทุกลูก ก็จะขายทำไมเอาลูกไม่หวานออกมาขายชั่ว นี้ขนมจาก จากไหนคะนี่ นี่บ้านเจ๊กันเรียกขนมขาหมูค่ะ แต่ อันนี้ขนมอะไรคะนี่ บ้านเองเจ๊กนี่เรียกขนมขาหมูบ้านอื่นเรียกยังไงไม่รู้ ทำไว้หลายๆไม่ดีเงินน่ะจะบอกให้ลูกเดี๋ยวลูกเต้ายังไม่ทันเผาเร็วเลยลบกันโชว์เลยนั่นแหละนิสัยไม่ดีชอบทำให้ลูกเต้าลบกันพวกทำมาหาสมบัติไว้เยอะๆน่ะ หวานค่ะของหวาน ถุงละสิบบาทเองน่ากินมาก เลือกเลยน้องเลือกเลยเดี๋ยวเจ๊จ่ายให้มา อันนี้อยู่หมู่บ้านเจ๊กันเองใกล้ๆกัน ขายปลาร้าปลาจอม เครื่องแกงทุกอย่าง อ่ะแกขายก็ยังไม่รู้เลยว่าไก่บ้านหรือไม่บ้านมาถามฉันจะรู้นี่ ธุระ อันนี้น้ำพริกอร่อยเด้ออร่อยทุกน้ำพริกเลยค่ะ ราคาถูกอันนี้ยำอะไรนี่โอ้ซุปหน่อไม้โอ้โห เยี่ยวปาก อันนี้มกปลาซิวใช่ไหมคะ โอ้ยน่ากินเถอะเอ้ย
เรียบร้อย
ไก่ทอดเด้อ อันนั้นอะไร ไก่ต้มน้ำปลา โอ้ยตลาดเจ๊กันจะมาซื้อไก่ร้านนี้ประจำเลย เพราะไก่ร้านนี้น่ากินมาก
ไก่หรือคน
มีแฟนยัง อะไรนะ ทำไมรีบมีแค่ ทำไรจิตใจแท้เว้ยเฮ้ยนี่ละล่อนไปเลยนะคุณยายเนาะ ข้าวโป่งบ้านเองน่ากินน่ากิน คุณยายอยู่กับคุณตาจักปีแล้ว จำไม่ได้แล้ว พูดเหมือนหลายคนเลยจำไม่ได้ ข้าวโป่ง วันนี้รายการตลอนยัดหานะคะก็ต้องลาไปก่อนมีตลาดที่ไหนเราก็จะไปตรงนั้นถ้าเจ๊กันมีเวลานะเอาฝากพ่อค้าแม่ขายดึง เป็นหนี้เขาทั้งนั้นแหละถึงมาขายของนะถ้ารวยนอนอยู่บ้านไปแล้ว ธุระ